เผยข้อมูล Samsung เตรียมผลิต Galaxy Z Fold เจ็ด และ Z Flip เจ็ด แบบเต็มกำลังเดือนพฤษภาคมนี้ ใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ของ Samsung ทั้ง Galaxy Z Fold เจ็ด และ Galaxy Z Flip เจ็ด ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาของการผลิตแบบเต็มกำลัง เพื่อให้พร้อมกับการเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ โดย thebell สื่อเกาหลีใต้ได้ออกมารายงานเรื่องที่ว่านี้ โดย Samsung Display ได้เริ่มจัดส่งหน้าจอ โอ แอล อี ดี ให้กับ Samsung Electronics เพื่อเตรียมผลิตสมาร์ทโฟนจอพับทั้งสองรุ่นในเดือนหน้าครับ ทั้ง Samsung Display และ Samsung Electric ต่างก็มีโรงงานที่เวียดนาม ดังนั้นแผงหน้าจอจึงถูกส่งไปยังโรงงานในท้องถิ่นเมื่อสร้างเสร็จ โดยเวียดนามจะเป็นแหล่งผลิตสมาร์ทโฟน Samsung เป็นหลัก แถมรุ่นผลิตที่นี่และส่งออกไปยังตลาดส่วนใหญ่ในโลก รวมถึงอเมริกาด้วยครับ ส่วนรุ่นเล็กในปีนี้อย่าง Galaxy Z Flip เอฟ อี ก็มีลุ้นผลิตเต็มกำลังเช่นกันครับ เพราะคาดว่าจะเปิดตัวในงานเดียวกันทั้งหมดเลยครับ